ทุกข์มากใครทุกข์น้อย ถ้าคำตอบโดยสามัญสำนึกเราบอกด็อกเตอร์ทุกข์มากกว่าจะเป็นด็อกเตอร์นี่มีปริญญา3ใบ
ค่ะ
นะฮะคนมีปัญญาทำไมทำให้ตัวเองทุกข์กำลังทำงานอยู่ นาฬิกาเขาก็ตีบอกเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเนี่ยไม่ได้ยิน
ค่ะ
ทีนี้ ไอสิ่งมหัศจรรย์นี่คือร่างกายตัวนี้นะเขากลัวด็อกเตอร์จะตายไวเขาก็เลยเตือนสติท้องมันร้องกรอกกรอกกรอกว่าเธอหิวแล้วเธอหิวแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
กินข้าวเถอะ
ค่ะ
แต่ความรู้ของด็อกเตอร์บอกว่าเธอยังกินไม่ได้งานไม่เสร็จเธอจะไม่รวย
ก็จริงๆแล้วมนุษย์หลายๆท่านที่มีภาระทางโลก ก็คิดว่าตัวเองมีความสุขกับการทำงาน
เป็นอย่าง ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับทีนี้ก็ทำไปถึงเที่ยงคืนนาฬิกาก็เตือนอีกเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมไม่ได้ยิน
ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์ทำไมบอกมหัศจรรย์อย่างเรานั่งอยู่ที่นี่เราไม่ได้เสียบปลั๊กไฟเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราทำงานโดย automatic เรามีสมองกลเรามีเครื่องฟอกอากาศเรามีเครื่องย่อยสลายอาหารเรามีโรงงานขับน้ำเสียขับกากอาหารอัตโนมัติ
ค่ะ
เรารู้ร้อนรู้หนาวเนี่ยนะแต่ว่าเราไม่รักมันเลยเรากลัวมันตาย เรากลัวมันตายช้าเอามันมาแบกมาหามทำร้ายมันตลอดนะ
ค่ะ
ทีนี้ด็อกเตอร์ก็ทำถึงเที่ยงคืน นะทีนี้สิ่งมหัศจรรย์มันก็เตือนอีกหาวใหญ่เลย
ค่ะ
เธอง่วงแล้วนอนเถอะอะไรกันนักหนาความรู้ของด็อกเตอร์ว่าพรุ่งนี้เช้าต้อง
ค่ะ
present งานงานไม่เสร็จจะไม่รวย
ค่ะ ค่ะ
ไม่นอนนอนยังไม่ได้ก็ทำไปถึงสว่างใช่ไหมฮะเอาเงินไป
ค่ะ ค่ะ
เอางานไป present มาได้เงินมาล้านหนึ่ง มารักษาโรคเครียดโรคมะเร็ง
ค่ะ
ทั้งหมดคือเรารู้ผิด
ค่ะ
แต่เจ้าทาซานเนี่ยเขาไม่โง่เขาไม่ทำอย่างนั้นทาซานไม่ทุกข์เพราะหิวไม่ทุกข์เพราะง่วงเพราะอะไร เพราะทาซานไปกินก่อนหิวไปนอนก่อน ไปนอนก่อนง่วงเขาไม่มีความอยากเขาไม่มีความรู้ผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทาซานไม่มีอวิชชาแล้วก็ทาซานไม่มีวิชาด้วยเขาไม่รู้ทางพ้นทุกข์ แต่เขาก็ไม่มีอวิชชาเขามีการรู้ผิดเขาก็ไม่สร้างกรรมใหม่
ค่ะ
เราเนี่ยมาเรียนรู้ผิดเยอะมากอันตรายมาก
ค่ะแล้วตอนนี้จะถามท่านพระครูนิดนึงนะคะกรณีที่ว่าจริงๆแล้วคนเราเกิดมาก็ต้องทำงานนะคะเพื่อหาเลี้ยงชีพต่างๆนะคะแล้วก็ดูแลบุพการีทุกอย่างที่ต้องรับผิดชอบแต่ในส่วนนี้เขาเรียกว่าการจัดสรรชีวิตให้ลงตัวกับหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าอะนะคะโดยที่ว่าจัด
ครับ
balance ของชีวิตโดยที่ว่าหลายๆท่านบอกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นมุ่งทางธรรมหมดก็ไม่ต้องทำมาหารับประทานอะไรนะคะตอนนี้เราพูดเป็นกลางว่าการจัดชีวิตให้สมดุลหรือว่าองค์รวมของทางธรรมะจัดสรรกับทางชีวิตโลกจัดสรรเพื่อเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวอย่างมีคุณค่าในการที่เกิดมานะคะ
ครับ ครับ
ท่านพระครูคิดว่าการที่รักษาตรงนี้ไว้เพื่อจัดสมดุลของชีวิตที่มีคุณค่าทำยังไงดีคะ
อันนี้ดีมากเป็นคำถามที่ตอนนี้เนี่ยเป็นคำถามที่คนทั้งโลกกำลังหาคำตอบ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เจ้าชี้ทางให้ง่ายๆก็คือมัชฌิมาปฏิปทาทีนี้คำว่าทางสายกลางพระองค์ไม่ได้ ระบุว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้สายกลางของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะ
เราเองต้องมีสติใช้ปัญญารู้ว่าความพอดีของเราเท่าไหร่
ค่ะ
บางคนกินข้าวชุชามหนึ่งอิ่มพอดีบางคนกินสองชามอิ่มพอดีอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปเปรียบเทียบช้างขี้ไม่ต้องไปขี้ตามช้างนะ
อืมค่ะ
นี่แหละคือสำคัญแต่ถ้าคนไม่ฝึกจิต นะไม่มีสติไม่มีปัญญาแล้วมันไม่รู้ว่ากลางอยู่ตรงไหนเพราะมันมีความรู้ผิดมันครอบงำทำไมบอกว่าความรู้ผิดถ้าความรู้ใดเนี่ยแฝงด้วยโลภโกรธหลงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ผิด
อืม
มันจะทำให้เราคิดผิดพูดผิดทำผิดเพราะความอยากเราจะไม่รู้ว่าความพอดีเราอยู่ที่ไหนตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆก็คือว่าถ้าทุกคนมีสติปัญญาแล้วเราจะรู้ว่าอย่างเมื่อกี้บอกว่าทุกคนต้องทำงาน คำว่าต้องนี่ใครสร้างขึ้นมนุษย์สร้างขึ้นสมมติขึ้นอยู่ที่สมมติฐานถ้าเกิดว่าเราต้องรวย เราก็ต้องทำงานมากขึ้นเพื่อรวยไงเราเอาความรวยเป็นเป้าเราไม่ได้เอาชีวิตเป็นเป้าพระเจ้าบอกว่าทุกคนต้องมีสัมมาอาชีวะอาชีวะคืออะไรก็คืออาชีพนั่นแหละ
อาชีพชอบ
อาชีพชอบคืออะไร
ค่ะ
อาชีพอาศัยยังชีพคืออยู่ได้ไม่ตาย
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่สัมมาอาชีวะมันเป็นเกมได้เสียมันเป็นธุรกิจ
อ๋อนั่นคือมากไป
ธุรกิจกิจธุระเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเศรษฐี
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ทำเพื่อชีวิตเราทำเพื่อความร่ำรวยเราจึงไปทุกข์กับการสร้างวัตถุ
อืมค่ะ
เพราะเราไม่เข้าใจคำสอนพระองค์
ค่ะถ้างั้นความพอดีของแต่ละท่านเนี่ยจะถูกกำหนดแตกต่างกันอยู่ที่สภาวะเขาเรียกว่าการลงตัวที่ทำพอดีแล้วก็เป็นอาชีพชอบคืออาชีพสุจริตด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นตรงนี้ก็คุณผู้ชมหลายๆท่านก็คิดว่ายังทำงานเป็นปกติอยู่แต่ในขณะเดียวกันการมีสติในขณะทำงานหรือว่าการปฏิบัติในขณะทำงานเนี่ยท่านพระครูมีวิธีอย่างไรที่จะใช้หลักธรรมะหรือว่าสมาธิเนี่ยมาใช้ปฏิบัติในเรื่องของการทำงานไปด้วยในขณะเดียวกันนะ
ครับผมดีมากฮะ
ค่ะ
คำนี้ก็ขอเริ่มต้นจากคำว่าวางก่อน
ค่ะ
ทางพุทธศาสนาสอนให้วางบางคนเข้าใจคำว่าวางผิดนะ
ค่ะ
อุ้ยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมคำว่าวางเขาคิดมันไม่ได้แปลว่าทิ้ง
ค่ะ
อุ้ยฉันยังทิ้งภาระหน้าที่ไม่ได้พระองค์ไม่ได้สอนให้ขี้เกียจนะศาสนาพุทธเราสอนให้มีวิริยะ
ค่ะ
ต้องขยันแต่ว่าขยันแค่พอดีความเพียรต้องชอบ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เราต้องถามตัวเองก่อนว่ามันเพียรชอบหรือเปล่ามันมากเกินไปไหมน้อยเกินไปไหมน้อยเกินไปนี่ก็สุดโต่งนะ
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ขี้เกียจน้อยเกินไปคือขี้เกียจมากเกินไปคือขี้โลภต้องทำแค่พอดีที่นี้พอดีของแต่ละคนนี่ไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ภูมิคุ้มกันเราไม่เท่ากันกำลังเราไม่เท่ากันสมมติว่าเราทำธุรกิจเราทำการค้าเนี่ยต้องดูว่ากำลังลงทุนเราเนี่ยทุนนิยมเราก็ดูว่าทุนเรามีเท่าไหร่ มาถึงทำแค่พอดีตัวเองทุกวันนี้เราทำเพราะความอยาก
อืม
ก้าวหน้าอยากยิ่งใหญ่เห็นไหมเราทำเพื่อความยิ่งใหญ่ของงานที่เราทำ
ค่ะ
เราไม่ได้ทำเพื่อชีวิตเราเห็นไหม
ค่ะค่ะ
ถ้าเราทำเพื่อชีวิตเราแล้วเนี่ยมันจะรู้ว่าแค่ไหนพอดีวันหนึ่งเรากินเท่าไหร่เองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเอาชีวิตเป็นที่ตั้งแล้วเนี่ยมันจะไม่หลงทางแต่ทุกวันนี้ เรามีความรู้ผิดเราถูกทุนนิยมนี่ครอบงำตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
ค่ะ
นะต้องเรียนเก่งๆนะหาเงินเยอะๆนะแล้วก็เอามาเสพสุขนั่นคือความสุข อันนี้คือความรู้ผิด
ค่ะ
ความรู้ที่ถูกต้องก็คือว่า เราเกิดมาเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์
ค่ะ
เราต้องพัฒนาชีวิตตัวเองให้มันพ้นทุกข์ใช่ไหมฮะคนเก่งจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนหาเงินเก่งคนสำเร็จในเรื่องธุรกิจนะ
ค่ะ
คนบางทีธุรกิจสำเร็จแล้วเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคอัมพาตเป็นโรคหัวใจและเป็นโรคทะเลาะกับลูกกับเมียนั้นแปลว่า
ค่ะ
คนไม่เก่ง คนเก่งจริงๆคือสามารถบริหารชีวิตตัวเองให้พ้นทุกข์ได้ นั่นคือคนเก่งจริงๆ
อ๋อค่ะ งั้นสรุปประเด็นตรงนี้ก็คือเก่งในที่นี้เก่งทั้งทางโลกทางธรรมคือการประยุกต์หรือการปรับมาใช้โดยที่ว่า สุขทุกขณะที่เป็นแต่ไม่ติดสุขหรือเปล่าคะคือสุขนี่คือทำงานก็สุขทำงานก็ชอบคิดก็ชอบ คือทุกอย่างคือองค์รวมตรงนี้ก็คือไม่หนักใช่ไหมคะธรรมะคือจัดสรรนี่คือไม่หนักเกินไป
ครับทีนี้ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเลยเนี่ยเราถูกความคิดเราบล็อกไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะคิดตามความรู้ผิดของเราตลอด
อ๋อค่ะ
มันจะคิดตามโจทย์ที่เราตั้งไว้ผิด
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ที่เมื่อกี้นี่ ยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยววันไหนที่คุณโรสจะกลับกรุงเทพสมมติว่าเราออกไปทางจะไปขึ้นเครื่องบินที่อุบลก็ดีหรือว่าจะขับรถกลับกรุงเทพก็ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอไปถึงสามแยกเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วพอไปถึงสามแยกเหล่าอินแปงต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะ
ค่ะ
ไปสิรินธรไปอำเภอพิบูลเข้าไปจังหวัดอุบลนะ เราออกไปทางโน้นแต่ถ้าเราเลี้ยวผิดเราไปเลี้ยวขวา
ค่ะ
รถเราจะเลี้ยวเข้าไปทางประเทศลาวนะฮะ
อืม
ทีนี้นักวิชาการก็มานั่งถกกันว่า บังเอิญรถทางลาวเขาชิดขวาเราชิดซ้าย มานั่งถกกันว่าเธอว่าชิดขวาดีชิดซ้ายดีเห็นไหมรถยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนั้น
อ่าต่างกัน ค่ะ ค่ะ
ขับให้มีสมาธินะมีสตินะ
ค่ะ
ถ้าเราขับมีสมาธิมีสตินี่อย่างมาก ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าถามว่าชาตินี้ถึงกรุงเทพไหมคำตอบคือไม่ถึงเพราะอะไร
อืม
จุดเริ่มต้นของชีวิตเราเห็นผิดเป็นชอบแล้ว เราไม่มีปัญญา เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีปัญญาเราจะหลงทางชีวิตเราจะตั้งโจทย์ให้ผิด
ค่ะ
ทำถูกแค่ไหนก็ผิดเพราะเริ่มต้นมันผิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้เรามาแก้ที่ปลายเหตุมาทะเลาะกันในเรื่องปลายเหตุทั้งนั้นเมื่อกี้คำว่าวางก็เสริมนิดหนึ่งไม่ได้แปลว่าทิ้งนะอย่าอดทนทำงานเพื่อความสุข
ค่ะ
จงทำตนให้มีสุขเมื่อได้ทำงาน เราจะมีความสุขไม่ได้ถ้าเราไม่มีความพึงพอใจกับงานที่เราทำนะครับ
อืมเยี่ยมเลยค่ะพระครูนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดใครยึดอาชีพการงานที่ทำให้ตัวเองมีความสุขถือว่าโชคดีที่สุดเลยนะคะ
ตรงนี้ครับ ใช่ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่หลายๆท่านถามเข้ามาก็จะถามว่าเอ๊ะได้ยินมาว่าการใช้กรรมในสมาธิการปฏิบัติวิธีนี้ ทำได้
ครับ
ค่ะอยากให้พระครูช่วยเปิดตรงนี้นิดนึงนะคะ
ครับเมื่อกี้พูดถึงวิธีนะพระพุทธองค์เนี่ยในพุทธศาสนาเราพระองค์แสดงไว้
ค่ะ
84,000 พระธรรมขันธ์
ค่ะ
เฉพาะไอ้วิธีปฏิบัติไอ้สมถะวิปัสสนาเนี่ยพระองค์ยกตัวอย่าง40กรรมฐานนะ
ค่ะ
เฉพาะ40อย่างนี้แตกแขนงไปอีกได้เยอะแยะเลยโดยเฉพาะวิปัสสนาเนี่ย พระองค์ก็ชี้เรื่องสติปัฏฐานสี่
ค่ะ
คือเครื่องมือในการเข้าไปสู่จิตในจิตเข้าไปเสพธรรมในธรรมในธรรม
อืม
ธรรมในธรรมมันคือธรรมอารมณ์ที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาตินั่นแหละไอ้กระแสกรรมอยู่ในนั้น ทีนี้เมื่อเราเข้าไปในนั้นเหมือนเราเข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยเราคลิกไปในเว็บไซต์มันจะออกมาทางมอนิเตอร์ทางจอภาพนี่จอภาพนี่เปรียบเสมือนร่างกาย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเมื่ออารมณ์ข้างในเป็นยังไงมันก็จะออกมาทางจอภาพเป็นอย่างนั้นเห็นไหมกายเวทนาจิตธรรมก็ออกมาทางกายอีกในขณะที่เราไปเสพอารมณ์ตรงนั้นสมมติว่าเราเคยหักขาไก่
อืม ค่ะ
เราจะมีความรู้สึกว่าเราเหมือนไก่ถูกหักขา นะฮะเราจะรับทุกข์ทรมานนั่นในจิต เหมือนเราถูกหักขาจริงๆเจ็บจริงๆเลยเห็นไหมเรามานั่งปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เรามาหนีกรรมนะ
เจ็บจริงๆเลย อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่มาแก้กรรม
กรรมในอดีตกรรมในปัจจุบันได้หมดเลยแล้วกรรมในอนาคตล่ะคะพ่อครูคะ
ใช่ กรรมอนาคตว่าถ้าเรามีสติปัญญาแล้วเนี่ย คือกรรมอนาคตก็คือว่ากรรมในอดีตมันจะส่งผลถ้าว่า
อืมค่ะ
เงื่อนไขเวลามันยังไม่ถึงมันยังไม่ส่งผล
ค่ะ
ประสบการณ์ที่เราอยู่ที่นี่19 ปีเราเห็นมาจากหลายคนหลายพันหลายหมื่นมาผ่านตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราเห็นอดีตกรรมหลายคนมาก
อืมค่ะ
และแต่ละคนที่